อ่ะอยากรู้อะไร
ท่านนายกทำไมท่านเปลี่ยนรถคะวันนี้หรือว่าจะให้หวย
ก็รถมันเสียไงเราเอ้ยถามประหลาด ให้หวยอีก
วันนี้เป็นวันที่หนึ่งทุกคน
ไม่รู้ฉันไม่รู้ไม่เคยสนใจวันนี้วันอะไรฉันยังไม่รู้เลยวันที่อะไรอ่ะ
คันนี้กันกระสุนไหมคะหรือรถปกติคะ
การกระสุนออกป่ะไม่รู้ รถหลวงไงล่ะคนรถหลวง ก็ให้ผมใช้ได้ผมก็ใช้รถผมมันเสีย
อันนี้มันเกี่ยวข้องกับช่วงสถานการณ์มันมี
ไม่เกี่ยวหรอกถูก เอ้าคือ วันนี้เขาคือต้องเห็นใจพวกรปภ.ผมเหมือนกันนะเขาเป็นห่วงผมนะ เพราะนั้นเวลาผมชอบแถไปโน่นไปนี่ไง ก็ผมก็เห็นประชาชนผมก็อยากคุยกับเขาทักกับเขา บางทีรปภ.เขาก็ไม่อยากให้อันตรายเขาในมุมมองของเขานะ มันก็ สมัยก่อนมีใครก็เดินแบบผมบ้างหรอมีไหมมีหรอก แต่นี้ผมถือว่าผมทำในสิ่งที่ดีแล้วก็ห้อยพระเยอะ ใช่ไหม
ตกลงกันไหมกัน
ฮะ
ตกลงกันไหมกัน
ตกลงไงนะ
ตกลงรถ
เฮ้ยใครเขาบอกเรา เดี๋ยวไปลองยิงดูสิไป
เห็นกระจกมันหนา
อ๋อเหรอ ไม่รู้ ไอ้ยังก็ติดคุกเลยอ่ะ ไอ้เรื่องเหล่านี้ใครก็จะบอกเราเป็นเรื่องของรปภ.เขา บอกหมดเลยเหรอ